เขาว่างบการเงินเนี่ยมนันดูซีเรียสแล้วก็มันไม่เกี่ยวกับเราเขวาวงการเงินเกี่ยวกับบริษัทมากกว่าเขาว่างบการเงินเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่จําเป็นต้องใช้กับบริษัทเท่านั้นก็เลยไปเจาะว่าบริษัทอ่ะก็การความมั่นคงแต่ความมัน่นคงของบริษัทอ่ะมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าเขามีการแทร็คผลประกอบการของเขาทุกเดือนและทุกครึ่งปีและทุกปีด้วยกฎที่ว่าเราต้องส่งยื่นสัมภาระเพราะสัมภาระรจะเป็นการตกเช็คว่าเฮ้ยคุณมีไรายได้กับรายจ่ายเท่าไหร่แล้วคุณมีกาไรสะสมเท่าไหร่เพื่อไปต่่่่อออยยยดใในนนนธุุรรรรรรกกกกิิจจเเเเเเาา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 ทํแบบบบีีี้้้้หััตวววงงงไคสะูม ได้เท่าไหร่รายจ่ยเท่าไหร่สินทรัพย์เหลือเท่าไหร่และมีสินทรัพย์ที่ทอาให้เกิดไรายได้เท่าไหร่สินทรัพย์ที่เป็นหนี้สินเท่าไหร่เราจะได้รู้สเตตัสหรือสถานะของเราว่าสุขภาพการเงินของเราตอนนี้มันมั่นคงหรือมีหนี้สินเยอะเราก็จะทําให้เรารู้ได้ว่าเราต้องแก้เกมแบบไหน ในวันถัดไปหรือปีต่อๆไปถ้าเกิดเราไม่มีการรู้แบบนี้เราก็จะทํางานไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้มันทําให้เรามั่นคงจริงหรือเปล่าหรือเราสามารถที่จะอยู่ได้เป็น1ิบยี่สิบสามสิบปีไหมบางคนมีงบการเงินที่ติดลบหนี้สินเยอะแต่ก็รู้สึกว่ายังยังพอไปไหวได้เพราะเราก็มีไรายได้อยู่ทุกวันจากเงินเดือนแต่ในจริงอ่ะพอมาคิดสรุปรายปีรายเดือนแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าสภาวะของเราตอนนี้ไม่เฮลตี้เลยมันจําเป็นอยู่แล้วต้องมีการแข็งพอมาสายงานวางแผนการเงินปุ๊บอ่ะเราก็มองเรื่องของความ มั่นคงและความสเสถียรมันไม่สําคัญว่าเราทําเงินได้เท่าไหร่มันขึ้อนอยู่กับว่าเราจะ manage ให้มันไปตลอดรอดฝั่งจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของเราหรือเปล่า